สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน นี่เฮาก็สิมากินข้าวเช้าป้าลุงเอ้ย อาหารเฮามีปลาหมึก ปลาตัวลวกปลาหมึกป้าลุงเอ้ย มีลาบซี้นนำ ลาบซี้นเมื่อคืนนี่ป้าลุงเอ้ย แล้วก็มีทอดไข่ ทอดไข่ฝีมือไผวะนี่ จ้ำแจ่วป้าลุงเอ้ย ปลาหมึกจ้ำแจ่ว ทอดไข่ ทอดไข่ฝีมือไผทอดไข่นี่ฮะ ฝีมือน้องขีดบ่หรือฝีมือไผ ทอดไข่ป้าลุงเอ้ย อื้อหือ
ปลาหมึกแน่
มีปลาหมึก แล้วก็มีลาบซี้น แล้วก็มีทอดไข่ป้าลุงเอ้ย มีพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่อยู่ทางอเมริกา พ่อฮักแม่ฮักหั้นแหละ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้ออยู่ซื้อกิน ซื้อของหลายอย่างหั้นแหละ ขอบพระคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆ เด้อ ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลูกก็ซื้อของอยู่ของกินแล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย เด้ ของอยู่ของกินกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ซื้อหมากแตงนำ หมากแตงอันผัดเบิดแล้วแม่ใหญ่เอ้ย เด้ ซื้อหมากแตงนำ พอได้กินเลยส่ำนี่ มากินนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวเช้านำกัน ป้าลุงเบิดสู่ผู้สู่คน เอฟซีทุกๆ ท่านนั่นแหละ กินข้าวเช้าแซ่บๆ นำกัน มาแล้วป้าลุงมาแล้ว
พี่น้อง กินข้าวเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุงเด้อ อื้อหือ เต็มพาเลยป้าลุงเอ้ย คือบ่ใส่สองพาเลย มันจั่งบ่ยาก มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ กินข้าวนำกัน
สวัสดีทุกคนเด้อ มาเด้อ กินข้าวเช้านำกันเด้อ
แม่น น่ะ พอใส่สองพาเลย มันจั่งแซ่บ
หาผ้ามาหาผมขึ้นผ้า
แม่ต้ายังไปเอากระโตกป้าลุงเอ้ย
ลงมือน่ะ
ลงมือเลยทางนี้
อยากมีโอกาสจะกินหมึกได้เนาะ
จะมีโอกาสกินหมึกได้บ่ต้าวะ
หมึกไข่
หมึกไข่นั่นมันแพงติบ่ตัวนั้นน่ะ
มึงบ่แซ่บนะ
โลเท่าไหร่ หมึกไข่
หมึกไข่โลละ 55
หมึกไข่
เด้แม่ เอามาทางนี้แม่ ตู้ผ้าขาวมาทางนี้
เออ ป๊าด แพงนั่นน่ะ แพง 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 หมึกตัวนั้นน่ะ
ใส่สองพาเลยป้าลุงเอ้ย
35,000 แล้ว
หนู หนู หนูโชค หนูโชค หนูโชค
แบ่งเลย
คนโชค คนโชค ก็จับถ้วยไปมองเบิ่งหน้าพ่อหมออีก จับถ้วยใหญ่ไป
จับถ้วยได้เบิ่งหน้าพ่อบ่ลูก
อยากนำบอก
อ้าว
มาแล้วมาแล้วถ้วยมาแล้ว
อยากนำบ่
อีน้อยพริกไหม
เรื่องยัง
เอามา
ตั้งหน่อยไป มาเด้อวันนี้ไปลูก ต่อสองพาเลย
ต่อกับสองผ้าเลยป้าลุงเอ้ย
น้องคิดว่าถ้วยลูกทอดไข่
เอายับยับขยายขยาย
เอาลูกอีกแล้วถ้วยมาแบบทอดไข่ลูก เอาถ้วยมาลงทอดไข่ อิ่มแล้วลูก
แซ่บป้าลุงเอ้ย
อ้าวคือกินอิ่มไว้แท้ มีคนโทรมา
อื้อหือ โชคเอ้ย
โจ้เอาลุงดิไปไหน
เมื่อมีกระชิลงคือกัน
สวัสดีป้าลุง
บอก บอก
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุงเด้อทอดไข่ได้ซั่นน่ะคือบ่แบ่ง
แม่กับน้อง
โจ้
โชคพันนี่บ่โชคขึ้นนี่
ให้แต่หมอมิดลงก็ได้ลงไปกับเฮา
ไปให้มันขึ้นมา
ยัง
ยัง
ตอนแรก
โอ้
แซ่บป้าลุงเอ้ย
แรงเหรอ
มันบ่ไปเลยบ่ให้เงินนั่นบอกนั่นนั่นโลดมันบ่ได้ไปแล้วว่าซั่นบ่ให้ก็บ่ไปเห็นวัดเห็นอันนั้น
อืม
เออมันไปแล้วมันเบิดเงินนั่น
อืม
โอ้ให้ละเอียดนะเข้าใจละเอียดนะ
โชค มึงพันนี่
โซ่เจ้าพันดีอยู่
หืม
เออเออเออ
อืม เออ
หรือจกฟังว่า
อืม
เออมาโห อืม ปลาจกหนักกับวันนี้
บ่จกลูก
พอก็ปั้นเคยว่ามัน
เห็นแล้วลูก
ต้องมันรุ่นหรือขึ้นเสือกหรือไง
ลูกอิ่มไว้นะ
สีเฮิงมาได้ลงกับมันมีค่ะ
เออเฮิงเหรอ
อ่ะอันเดียวบอกว่า2 ชั่วโมง
อ๋อหาที่เป็น ยามมัน เอ้ย เฮ้ยอยากนั่นเด้อ บ่ ลุกตั้งแต่4 โมง
มันโจกลุกตั้งแต่4 โมงเปิด
โจกคนดู
ลูกมากเอานอนหน่อยรับนะครับ
4 โมงมา5 โมงที่พากันหลับ โมโชค5 โมงรับจักโมงน่ะตื่นมา
6 โมง ตื่น6 โมง
อืม
แกบอกน้องพิมพ์
กุ้งผัดแพงสำนัก
แม่น โลหนึ่งเก้าสิบ
ขอบพระคุณแม่ใหญ่พ่อใหญ่หลายเด้อสิ ซื้อของกินให้
ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อที่ซื้อของกินให้ลูกให้หลานเนาะขอให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเด้อ ขอให้แม่ใหญ่จงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อเบิดทั้งสองทั้งพ่อใหญ่และแม่ใหญ่เด้อ
กุ้งโลหนึ่ง95
บ่กล้ากิน
แพง กว่าสิ
บ่
เป็นหาโลละ300 บาท
เดี๋ยว มื้อว่างๆเฮาสิลงขาย ต้องไปแรงเหรอต้องกุ้งนี่อยู่
ไปหาโป้งยังไงเลย
กุ้งอันนั้นมันแพงเฮาก็กินกุ้งอันนี้เนาะ
กุ้งพาย
เฮากินกุ้งพายบัดนี้แม่น
โอ้กุ้งในพายนี่กิโลหนึ่งจะแม่นไปตั้งเท่าไหร่
เออ
เป็นพายมันโตเลย
เพิ่มแพงกว่ากุ้งตัวใหญ่
แม่นบ่รู้ไหมพ่อ กุ้งธรรมชาติมันแซ่บ
กุ้งธรรมชาติมันแซ่บ ขนาดน้อยเดียวยัง40 บาท
มาดอยมาสอน เลย
เพราะถ้วยหนึ่ง40 บาทแล้วหาที่ถูกเลย
ถ้าเด็ก เรามาดึงเนี่ยเราไปสอนปลาเด็ก อ่ะมีเวลาลงตอนมือ หลายของคุณ
น้องกำมือไว้บ่
ปากคนเนี่ย
ช่วงนี้ต้องเติมมือไปอะ
แขะๆนั่นหนึ่ง เย็น
บอกกับมือแห้งเนาะ ประมาณ6 โมง แต่ในช่วงสบายพอ ขอบคุณนะ
ให้โชคแล้วลงไปเปลี่ยน โชคหน่อยแล้วลงสอน
ลูกหน่อยลงมาห้อยแค่จะพังลงลงเลย
นัวกุ้งแล่นมาหาแซ่บๆบ่จัก
อย่างกุ้งตะบอน
มีผู้ทานอยู่แคมน้ำมันเต็มเลย
อยากจะสอนมา
แรง กุ้งสิมาแหบอยู่
น่าบอกกับไผ
ยังกุ้งน้อยมาแหบโลกอยู่
จับมาไหม จับมาไหม ชุดยาว ชุดยาว
ไม่ ใหญ่โพด
ลาป้าลุง
ลืมแล้ว ลืมแล้ว น้องคือจ้ะ
ก็น้องคิดเบิ่งกับยาเลยนะ บ่ ยังจับอยู่บ่ทันน่ะ โอ้
เอ้ย
เดี๋ยวน้องคิดยา
มื้อกินปลาหมึกคืออย่าไว้แท้
ฮะกะกินมาแต่บ้านบ่ลุงเอ้ย กินแล้วก็มาเลย กินแล้วก็
นี่อีกตัวอยู่บ้านน่ะ
แซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงมิตรเด้อป้าลุง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชมช่องบ่ลุงแน่เด้อป้าลุง
ชมช่องลุงมิตรเด้อป้าลุง
ขอขอบคุณล่วงหน้า สบายดี